สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับ สดๆจากปากทางเขาตะโลครับพัทยาครับ มื้อนี้เป็นค่ำคืนของ หมอลำเพลินน่าจะเป็นมื้อสุดท้าย ของรอบป๋าช่วยครับ ปกติแล้วเขามีงานวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีงานวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อครับ แต่ว่า นะครับได้ยกเลิก
Check one two three
ฉะนั้นเราคือสุดท้ายของรอบ นี้ครับอยู่
check one
พัทยาครับพี่น้องครับตามมาเมืองครับเดี๋ยวมาหน้าที่ให้ ป่าคอใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่ะไปหาพี่หาน้อง เก็บภาพบรรยากาศ หนึ่งทุ่มตรงนะครับสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนนะครับ
นะครับ บรรยากาศหลังเวที
คุณยกไฟเสียงไม่ออกมอนิเตอร์ข้างหลังนะลูก
เบิ่ง
ไฟเสียงไม่ตัวนี้ออกมอนิเตอร์ข้างหลังด้วย
กะใจวีใจว่อนพี่น้อง ธรรมดานี่
มันดังเบาเรียกขึ้นอีกเรียกขึ้นอีกเรียกขึ้นอีก
หลังเวทีนี่แตกสดๆเด้แฟนคลับ
ทดสอบ
เอฟซีก็ได้
อ่าเรียกขึ้นอีกนิดนึงนิดนึงเรียกขึ้นอีก
ก็ว่า
นะครับหนึ่งทุ่มตรงคือเวลานัดหมายนะครับ
มีโควิดมาแล้วก็ เป็นซบเซาเหงาหงอยครับ
เดี๋ยวเราจะได้ประชุมกันนะครับหารือกัน
ทางทีมงานก็ ใจหายครับ อ่านี่ครับ
วด ครับ
บรรยากาศหน้าเวที
เดี๋ยวไอ้ไปเอาของใส่ฟิวก็ได้
ทดสอบโอเค
หม่องเก่าคือเก่าครับ ปากทางเขาตะโล พัทยา
Check check one two three check ทดสอบ
ใต้ครับ พัทยาใต้ แยก เทพประสิทธิ์ครับนี่
Check check one two three check one two three check ทดสอบ ทดสอบ one two
แดนเซอร์ใครมีเสือมีสากก็มาปูได้เลยนะครับมีเสือมีสากก็มาปูด้วยกัน อ่าปูได้หลายประเทศเบิดกุ้งออกมาปู
ยกเลิกหมดแล้วครับงานในกรุงเทพครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับ ยาวเลย
เป็นกล่องเลย
แต่ว่าเห็นบอร์ดว่าวันที่ยี่สิบห้านี่ จังไหนบุครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังไหนที่แจ้งอีกทีนึงครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ ข้อมูลยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่แถวพัทยาครับ
แสดงแสดง
มาให้กำลังใจกันมา มาม่วนมาซื่นครับ โควิดก็โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวท่านรองจะถูกยิง
นั่งเหลียวเบิ่งหน้ากันพี่น้องเอ้ยผมก็บอดก็ได้ขับรถมา ทุกเที่ยที่คุยกันม่วนๆเมื่อคืนขับรถมากันเหลียวเบิ่งหน้ากันเนาะโอ้ยเสียวจังใดเนาะซั่นดอกเหลือตน
พอทองพอทอง
อีหยังอีกจังนี้กัน <laughs> อีหยังบักส้มโอ้
เดี๋ยวพอไป ได้ครับ
มาแล้วมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังมื้อนี้แหละครับเดี๋ยวทุ่มนึงเนี่ยที่ประชุมว่า สิเอาจังได สิเป็นไปในทางแนวใดครับเพราะว่า บอลเรากับเลี้ยตัวลูกน้องเนาะลูกน้องบ่แม่นน้อยๆคน
ได้ครับโอเคครับโอเค
ก็ต้องหาแนวมาเสริมมานั่นนะครับพยายามว่ากำลังคิดกันอยู่ว่าสิเฮ็ดอีหยัง มื้อนี้แหละครับตอนทุ่มนึงเนี่ยที่ประชุมแล้วก็ที่สรุปครับผมเอาเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้น้องไส้ลาคนเลี้ยงสร้าง ผู้เป็นตาหัก
ไปเลยไหม
อ่ะ เอา
บรรยากาศด้านหน้าครับผม
เอาโอเคครับเอา
มาช่วยไหม
มาบอก
มามามา
นะ สวัสดีแมวบองประโอนสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์สดตอนนี้นะตอนนี้สถานการณ์นะครับกับพวกเราก็ตอนนี้เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรนะครับ เพื่อที่จะกันนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนที่เข้ามาชมนะครับได้ นะครับได้ไม่ไม่ไม่เป็นการสุ่มเสี่ยงใส่แมสทุกครั้งนะครับแล้วก็มีเจลล้างมือนะครับก่อนเข้างาน เราต้อง safe นะครับผมทุกอย่างมีการ safe นะครับ ดูเฉพาะในงานมีเก้าอี้นะครับ
เอาเมื่อกี้ดูข่าวอยู่เนาะ บางครั้งพี่น้องอย่าเฝ้าตื่นตระหนกตกใจยังมากมายครับ
ครับ
ศิลปิน ทางด้านศิลปินทางด้านพี่น้องเขาเห็นบ่นี่อันนี้ก็คือยืนยันจากนะครับเสี่ยหนูครับ รัฐมนตรีท่านอนุทินว่า เมื่อถามถึงว่างานบวชงานแต่งในช่วงนี้ยังจัดได้หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าถ้าอยู่นอกเขตที่ประกาศควบคุมก็ยังจัดได้ตามปกติ
ครับ
แต่ต้องเข้มมาตรการกันหน่อยย้ำว่ากระทรวงสาธารณสุขพยายามทำเต็มที่ ไม่ใช่ว่าเราจะหาวิธีห้ามประชาชนทำกิจกรรม
ครับ
เราอยากให้ทุกคนทำกิจกรรมตามปกติขอให้มีความสุขให้มีความสุขแต่ขอให้ช่วยกันรักษามาตรการเพื่อไม่ให้ไม่มีปัญหาโดยเฉพาะถ้ามีหน้ากากอนามัยอยู่บนใบหน้า ก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
นี่นะครับนี่นี่คือวัฒนธรรมป้องกัน
ครับ ครับ บรรยากาศด้านหน้าครับผมนี่ ด้านหน้ามิกครับผม
หนึ่งทุ่มตรงเราจะประชุมกันหารือหาทางออก
ครับผมสำหรับ
อะไรยังไงทิศทางอะไรยังไง
ใช่ครับ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ เราจะมีการหารือนะครับผมฮะกับพวกเรานะครับ ชาวคณะพี่น้องนะครับของ สมาชิกทุกท่านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมฮะโดยบอสโจโยมนินทร์นะครับ ซึ่ง
อีกสี่สิบนาทีครับนัดประชุมกัน ฉะนั้นมื้อนี้ถือว่าพี่น้องมาให้กำลังใจกันนะครับเด้อมื้อนี้คือมื้อคือมื้อสิตุ้มโฮมให้กำลังใจเด้ นะครับ
ครับ พี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้ๆครับผมอยากมาให้กำลังใจนะครับ อยากจะเดินทางมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฮะคือต้อง save ตัวเองครับผมฮะหนึ่งแมสสองเจลล้างมือนะครับ แล้วก็อย่าลืมแล้วกันครับผมฮะเว้นระยะห่างนะครับผมฮะจากการใกล้ชิดจากผู้อื่นนะครับ ระยะหนึ่งเมตรนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับผม อ่าเราจำเป็นต้อง save ตัวเองนะครับ นี่ครับสำหรับด้านหน้าเวทีครับผมฮะเราก็จัดไว้ให้พี่น้องนะครับ ซึ่งได้ save อ่าและรักษาระยะห่างนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมด้านหน้าเวที ครับแล้วก็ณตอนนี้ครับผมหากใครที่นะ อยากมาให้กำลังใจกับพวกเราก็เรียนเชิญได้ครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยสมาชิกทั้ง พันแปดร้อยท่านด้วยนะครับผมมาจุงปราจุงปราทุกคนครับผมยี่สิบสี่ยกเลิก นะคะ ครับผมขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจครับผมฮะ ตอนนี้นะครับสำหรับบอสก็เตรียมตัวนะครับผมฮะกับเรื่องประชุมหารือกับสมาชิกเย็นนี้นะครับค่ำนี้อีกประมาณสักสามสิบกว่านาทีนะครับก็จะเริ่มการประชุมด้านหลังเวทีนะครับแต่ส่วนนี้สำหรับตอนนี้ก็คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับผม ก็ เรียกว่า บรรยากาศตั้งแต่มีข่าวมาก็นะครับผมพี่น้องก็ save ตัวเองนะครับเรียกว่า คือ ต้อง รักษาและระวังให้กับตัวเองครับผม จุกราจุกราทุกคนนะครับผมสู้ต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอ่าขอบคุณมากๆครับผม ข้างหน้าแค่ข้างหน้า
ดูบรรยากาศข้างนอกป่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับผมที่ภายในงานสำหรับสามแยกเข้าเขาตาโลนะครับ ครับ สำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับผมมาที่ อยากมาให้กำลังใจกับพวกเราครับผมก็เรียนเชิญได้นะครับผมพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะ เรียนเชิญครับพี่น้องสุภูสุคนเด้อ แต่ส่วนนี้ก็คือด้านหน้าบรรยากาศของงานครับผมฮะ ก็จะมีนะครับผมฮะสำหรับบรรยากาศ นี่ครับผมฮะบรรยากาศด้านนอกครับผม ถ้าถามว่าเอ่อเงียบเหงาไหมคึกคืนไหมครับผมก็ตามอัตภาพครับผม แล้วก็วันนี้ เรียกว่า ตามสถานการณ์แล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมมาขอบคุณพี่หญิงครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม บรรยากาศที่อยู่ด้านหน้าครับผม
จากเจ้าไกลเพราะ
นะครับ ตอนนี้ด้านหน้าเวทีก็กำลัง check sound กันอยู่นะครับผม สวัสดีพ่อภัยด้วยครับผม ครับ เราก็อยู่ในบรรยากาศรอบนอกครับผมมาสำหรับตอนนี้นะครับผมครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกันอยู่ครับผมมาตอนนี้ก็สวมแมสนะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบนอกครับผมฮะวันนี้ก็รู้สึกว่าคือ นะครับ สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผมมาที่ นี่นะครับผมฮะ นี่ นี่ก็จะคือแบบว่าบรรยากาศรอบนอกครับผม จากด้านหลังก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผมนี่นะครับ ส่วนด้านหน้าครับผมก็จะเป็น ลานนะครับผมฮะหน้า เรียกว่าลานแยกข้างเขาเข้าเขาตะโลนะครับ นี่ครับผม
สาวน้อยมาแล้วสาวน้อยมาแล้วค่ำคืนของวันจันทร์ที่
บรรยากาศนะครับผม
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นี้ ณ บริเวณพัทยาเขาตาโล
ครับ
อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พบกับอภิมหึมาความสุขเต็มรูปแบบมวลกับสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้าน
นี่ครับผม ครับ
โล่พระราชทานอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อยู่นี่นะครับผมมาสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับผมมาที่
หมอลำคณะสาวน้อยเพชร
อยากมาให้เป็นกำลังใจอยากมาให้กำลังใจกับพวกเราก็เรียนเชิญนะครับ เราก็ยังอยู่นะครับผมฮะสำหรับค่ำคืนนี้จะแสดงที่นี่เป็นคืนสุดท้ายนะครับ ฮะแล้วก็ พรุ่งนี้จะจะเป็นยังไงจะทำยังไงต่อครับผมฮะเดี๋ยวเราก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ะโอเค
อ่า ครับผมฮะ
พี่น้องโปรดติดตามข่าวสารบ้านเมืองความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรแพง เรื่อยๆกันแล้วกันเนาะ เอฟ ซี ทั้งแฟนเพลงแฟนหมอลำ พี่ดักสวัสดีครับ